สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญก็ยัง เป็นตอนที่ต่อเนื่องสำหรับการพยากรณ์ ประจำปี 2568 ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมิถุน ซึ่งในรอบปี 2568 นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ชาวลัคนาราศีมิถุนยังจะต้อง เหน็ดเหนื่อยกับปัญหา และก็อุปสรรคในด้านต่างๆต่อเนื่องมาจากปี 2567 ที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงเวลา 9 เดือนแรกของปี 2568 ซึ่ง ท่านจะพลั้งเผลอหรือประมาทในการกระทำการใดๆไม่ได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน สถานการณ์ของท่านตั้งแต่ย่างเข้าปี 2568 ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเตรียมพร้อมตั้งรับให้ดี เพราะมีโอกาสที่เรื่องราวต่างๆนั้นก็จะประเดประดังกันเข้ามา ในครรลองชีวิตของท่านอย่างมากมาย แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องซึ่งไม่ค่อยจะส่งผลที่เป็นคุณต่อ ตัวท่านนัก เป็นสถานการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากช่วง ปลายปี 2567 ก็ลองมาไล่เรียงกันไปทีละเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะต้องระมัดระวังกัน เรื่องแรกในช่วง 4 เดือนแรกของปี 2568 เรื่องราวของการแสวงหาลาภผลหรือผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะ ได้รับ ก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มว่าจะได้รับลดน้อยลง ชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่านถึงขนาดอาจจะต้องนำเอาทรัพย์สินหรือเงินทองที่ท่านเก็บออมเอาไว้เอาออกมา ใช้จ่ายนะครับเรียกว่าต้องควักกระเป๋ากันเลยทีเดียว ประการที่ 2 ในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปี 2568 ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวัง การถูกเบียดบังเอาผลประโยชน์ในด้านต่างๆที่ท่านพึงมีพึงได้ รวมไปถึง ลาภผลหรือทรัพย์สินใดๆที่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสที่จะได้เป็นทรัพย์สินมรดกมา หากท่านไม่ เอาใจใส่ ไม่ดูแลเป็นพิเศษนะครับทรัพย์สินในส่วนนี้ ท่านไม่เข้าไปบริหารจัดการ ในเรื่องของทรัพย์สินที่ได้รับมา ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสที่ท่านจะสูญเสียทรัพย์สินเหล่านี้ไปได้โดยง่าย ประการที่ 3 ในรอบปี 2568 ชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านจะยังมีศัตรูหรือคู่แข่งขันที่ไม่เปิดเผยตัวตน แต่จะคอยขัดขวางซ้ำเติมหรือกระทำการใดๆลับหลังท่าน เพื่อทำให้ตัวท่านนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือหมดความน่าเชื่อถือ หมดความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา จนชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่าน อาจเกิดปัญหาการไม่ลงรอยเพราะเกิดความเข้าใจผิด หรือเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงผู้บังคับบัญชาของท่านได้ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ประการที่ 4 ในปี 2568 ก็จะเป็นปีที่ท่านนอกจากจะต้องผจญกับ ปัญหาการถูกใส่ร้ายใส่ความที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้ว ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านจะต้องตั้งสติในเรื่อง ต่างๆเหล่านี้ให้ดี เพราะว่าเมื่อเกิดมาแล้ว เกิดเรื่องต่างๆเหล่านี้มาแล้ว การตอบโต้ของท่านด้วยวิธีต่างๆนั้น ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาได้อีกมากมาย จนอาจจะบานปลายเป็นเรื่องราวของ คดีความขึ้นมาได้ โดยเฉพาะนะครับ ต้องเตือนช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าซีเรียสในเรื่องอย่างนี้ก็คือประมาณช่วงกลางปี 2568 ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านต้องตั้งสติของท่านเองให้ดีๆนะครับ อย่าแก้ไขด้วยการใช้อารมณ์ชั่ววูบ อีกประการหนึ่งก็เป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพ ซึ่งชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวัง เพราะว่าเป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบ กระทันหัน แบบที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัว ท่านก็ สามารถป้องกันได้ด้วยการไปตรวจเช็ค สุขภาพร่างกายให้สม่ำเสมอ หรือไปตรวจแล้วพบว่า มีอาการผิดปกตินะครับ ก็ต้องรีบไปพบแพทย์เฉพาะทาง โดยเร็วที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการดีกับตัวท่านเอง ที่ได้นำเอาเรื่องราวของปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆ มาเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนก่อนนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าในปี 2568 ท่านจะมีแต่เรื่องร้ายๆ เรื่องที่ไม่ดี จริงๆแล้วท่านก็ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายนะครับ ที่จะเข้ามาเพียงแต่ที่ผมได้นำเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาคุยก่อน ก็เพราะว่าต้องการให้ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ตระหนัก ว่าเป็นปีที่ท่านจะต้องระมัดระวังรอบคอบเตรียมตัวตั้งรับล่วงหน้าแบบคนที่มีสติ อย่าไปพลั้งเผลออย่าไปใช้อารมณ์ชั่ววูบหรือดำเนินครรลองชีวิตของท่านด้วยความที่ประมาทนะครับก็จะทำให้ท่าน ต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างได้ถึงได้นำเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาคุยให้ท่านฟังเอาไว้ก่อน สำหรับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับเมื่อท่านได้รับฟังเรื่องราวต่างๆที่ผมได้กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องราวของปัญหาและก็อุปสรรคที่ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับท่านในปี 2568 ก็ขอบอกว่าเราเตือนเพื่อให้ท่านเตรียมพร้อมตั้งรับนะครับไม่ได้มากล่าวถึงเพื่อให้ท่านต้องเกิดความวิตกกังวลเพราะในความเป็นจริงก็ยังมีเรื่องราวดีๆอีกหลายด้านที่มีโอกาส เกิดขึ้นหรือ ส่งผลที่เป็นคุณต่อท่านในปี 2568 ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำมาคุยกันต่อไป เรื่องราวที่ส่งผลในด้านที่เป็นคุณต่อชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็จะเริ่มส่งผลตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับเรียกว่า 4 เดือนแรกท่านก็อาจจะ อึดอัดคับข้องใจหน่อยแต่เมื่อเข้ากลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่ส่งผลดีให้ท่านโดดเด่นอยู่ อย่างน้อยนะครับก็เป็น2เรื่องที่สำคัญในชีวิตของท่านเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับเรื่องแรกที่ท่านมีหุ้นส่วนมีผู้ร่วมลงทุนหรือบางท่านมีคู่ครองคู่สมรสอยู่แล้ว ครอบครัวหรือคู่ครองของท่านรวมถึงหุ้นส่วนที่ท่านร่วมลงทุนด้วย ก็จะเป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่ คาดหวังเอาไว้ แล้วก็ความสำเร็จเหล่านั้นนะครับก็จะย้อนกลับมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนตัวท่านในด้านต่างๆเช่นสนับสนุนความก้าวหน้าของท่านในเรื่องการงานสนับสนุนความคล่องตัวของท่านในด้านการเงิน ทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จได้รับความก้าวหน้าหรือมีสภาพคล่องทางการเงินที่ ดีขึ้น ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับท่านใดที่ยังไม่มีครอบครัวหรือยังไม่มีคู่ครอง ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้คู่ครองคู่สมรสที่ดี ที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านได้ ก้าวหน้าต่อไปรวมไปถึงชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่าน ก็จะมีโอกาสได้ผู้ที่เข้ามาร่วม ลงทุนหรือได้หุ้นส่วน ที่จะช่วยทำให้กิจการหรือธุรกิจของท่านเกิดความก้าวหน้าต่อไปเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นเรียกว่าช่วงเวลาที่ดีหรือเรื่องราวดีๆที่เริ่มเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้อุ่นใจ เรื่องที่2นะครับ ก็คือท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับความเจริญก้าวหน้าได้รับความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงานความรับผิดชอบของท่าน เพียงแต่ว่าการที่ท่านจะได้รับความสำเร็จนั้น ก็ไม่ได้มาง่ายๆท่านต้องต่อสู้แก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆมากกว่าที่ควรจะเป็น โดยเฉพาะ ในช่วงเวลากลางๆของปี 2568 คือประมาณกลางปีนะครับ เมื่อท่านต้องประสบกับปัญหาในด้านของผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา หัวหน้างาน หรือ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าท่านซึ่งกำลังจับจ้อง พร้อมเล่นงานท่านด้วยความเข้าใจผิดหรือได้รับการสื่อสารผิดๆได้รับข่าวสารผิดๆจากผู้ที่ไม่หวังดีหรือเจตนาร้าย ให้ข่าวไป นะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านก็ต้องตั้งรับให้ดีนะครับฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ ด้วยการกระทำในสิ่งที่ดีนะครับใช้ความดีเข้าไปสู้ ทำในสิ่งที่ถูกต้องและความสำเร็จและก็ผลประโยชน์ต่างๆก็จะตามมาหาท่านเอง ซึ่งเรื่องราวที่ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนในปี 2568 นั้น ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าจะเริ่มเข้ามาในช่วงเวลาตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ซึ่งจะเป็นการเข้ามาพร้อมกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ท่านต้องตั้งสติใช้ความรอบคอบในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันเสียก่อน เรื่องสำคัญที่สุด ที่ท่านต้อง ใส่ใจก็คือความสำเร็จหรือผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านจะได้รับเข้ามานั้น ตั้งอยู่บนรากฐานของการที่เรียกว่า พึ่งใบบุญของดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะของการโคจรในช่วงเวลานั้นเป็นคุณต่อ ตัวท่านดังนั้น เมื่อดาวพฤหัสบดีให้คุณกับตัวท่านนั้นชาวลัคนาราศีมิถุน ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะในช่วงเวลาเดียวกันท่านยังมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆเข้ามาพร้อมๆกันด้วย วิธีการที่ต้องระวังก็คือต้องเตือนตัวเองเอาไว้ว่าอย่าเดินบนวิถีทางที่ผิดทำนองคองธรรมหรือ ท่านไปเลือกใช้เส้นทางครรลองชีวิตที่กระทำผิดต่อระเบียบแบบแผนข้อบังคับหรือผิดต่อกฎหมายต่างๆเป็นอันขาด เรียกว่าในช่วงเวลานี้ท่านที่ใช้เส้นทางสีเทาก็จะสุ่มเสี่ยงหน่อยนะครับก็ขอเตือนให้ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าใช้ความดีเข้าไปสู้ อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องตรวจสอบดูกับโหรส่วนตัวของท่านนะครับก็คือถ้าในช่วงระยะของปี 2568 นี้ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดนะครับที่เกิดหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมไปแล้ว ซึ่งตรงนี้อาจจะมีหลายคนเถียงนะครับว่า ลัคนาราศีมิถุนก็ต้องเกิดหลัง 13 พฤษภาคมแน่นอนแต่นี่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทางเรา พยากรณ์โดยใช้ลัคนาราศีไม่ใช่ราศีนะครับท่านอาจจะเกิดวันใดก็ได้ในรอบปีแต่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมิถุน แต่ในตอนนี้ผมกำลัง ย้ำว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับท่านใดที่เกิดมีวันเกิดหลัง 13 พฤษภาคม 2,500 อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะ 2,400 ก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าเกิดหลัง 13 พฤษภาคมไปแล้ว แล้วก็ไปตรวจดวงชะตาว่าดาวพฤหัสบดีในภูมิทักษานั้นก็ตกภูมิกาลกินีจร ก็อยากจะเตือนว่าท่านต้องระมัดระวัง ให้มากยิ่งกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนทั่วๆไปเพราะเรื่องราวที่จะเป็นผลดีต่างๆนะครับที่กล่าวถึง ก็นอกจากจะ ไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนในกลุ่มนี้แล้วอาจจะ กลับกลายเป็นการส่งผลเสียต่อตัวท่านเองเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ขอให้ระมัดระวังกันสักนิดนะครับในกรณีนี้ ชาวลัคนาราศีมิถุนในปี 2568 นี้ เมื่อท่านได้รับผลประโยชน์หรือลาภผลต่างๆมาแล้ว ก็สิ่งสำคัญท่านต้องวางแผนการบริหารด้านการเงินด้านรายรับรายจ่ายของท่านให้ดีเพราะมีโอกาสที่ท่านได้รับมาแล้วก็จะ หมดไปโดยเร็วโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ แล้วก็หมดไปโดยที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดกับตัวท่านเลย ซึ่งใน ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะใช้วิธีการปรับรายจ่ายนะครับไปเป็นการลงทุนในสินทรัพย์เพื่อ ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวท่านเองได้ในอนาคตก็เป็นการเอาเคล็ดเอาไว้ก่อนนะครับยังไงตรงนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ลองตรวจสอบสถานะการเงินรายรับรายจ่ายของท่าน และก็วางแผนการบริหารให้ดีๆนะครับเพราะว่าดาวพระเคราะห์อื่นๆนะครับที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นั้นก็ไม่ได้อยู่ใน แง่มุมหรือใน โยกเกณฑ์ที่จะ เอื้อประโยชน์ให้กับท่านนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเลยทีเดียว ก็อย่างที่กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าในปี 2568 อาจจะไม่ใช่เป็นปีที่ดีมากสำหรับท่านแต่โดยภาพรวมนะครับผมมองว่าก็ไม่ใช่เป็นปีที่ ย่ำแย่เช่นกันก็อยู่ที่การวางแผนรับมือของท่านเองถ้าท่านหาหนทางตั้งรับที่ดีให้กับตัวท่านเอง ปัญหาต่างๆที่ท่านพบเจอ ก็ ถือว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งการวางแผนตั้งรับทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการมีสติไตร่ตรองในเรื่องต่างๆของตัวท่านเองให้รอบคอบ ไม่ประมาทและข้อสำคัญอย่างที่ผมเตือนมาแล้วว่ายึดมั่นในเส้นทางที่ถูกต้องเอาไว้ก่อน สำหรับคำพยากรณ์ในภาพรวม 2 ปีของปี 2568 ของชาวลัคนาราศีมิถุนนี้ก็เป็นเพียงการพยากรณ์ในภาพกว้างๆเพื่อใช้เป็นแนวทางเท่านั้นแต่ชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ละท่าน ก็คงจะทราบกันดีว่าแต่ละท่านก็จะมีพื้นดวงชะตาที่ถือว่าแตกต่างกันออกไปท่านที่ต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับดวงชะตาของตัวท่านเองมากกว่านี้ก็ต้องตรวจดูดวงชะตาของตัวท่านเองกับโหรส่วนตัวของท่านเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะเป็นการช่วยให้ท่านได้ทราบจุดแข็งจุดอ่อน หรือ แนวทางในการตั้งรับที่ดีกว่าที่จะเป็นภาพกว้างๆอย่างที่ผมอธิบายมาซึ่งท่านสามารถนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ตัวของท่านเองได้ด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านและครอบครัวในปี 2568 นี้ก็ขอให้ท่านและครอบครัวประสบกับความโชคดีมีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน ประสบกับความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมีความสุขสมหวังตามที่ชาวลัคนาราศีมิถุนปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ